สวัสดีครับ ผมเฟิร์ส F Car 2 วันนี้นะครับ รถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันกับเจ้า โตโยต้า วีออส คันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมาก มีประกันชั้นหนึ่งให้อีกด้วย สภาพน้องป้ายแดงเลย เอกสารหน้าเล่มประวัติดีมากผมพาไปชมกันเลย นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูส่วนภายใน เริ่มจากนี้เลยครับพวงมาลัยนะครับ ใหม่ๆสวยๆเลยนะครับ ที่วางแก้วมาให้พร้อมนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ สวยๆ คอนโซลไม่มีแตกหักนะครับ ช่องลมแอร์ใช้ได้ปกติ วิทยุจอ Android เรียบร้อยแล้ว ระบบแอร์ระบบ manual ภายในนะครับ ในกล้องมันจะซีดกว่าหน่อย แต่ตัวจริงสวยมากๆ การันตีเลย นี่ฮะฝั่งผู้โดยสารนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมห้องเครื่องไม่มีเยิ้มแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เครื่องเป็นเครื่องเดิมโรงงาน ไม่มีไอไม่มีล้อรอบแน่นอน เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับคันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอน เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ฟังครับ นี่ฮะสตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยนะครับ เงียบๆเลยนะครับสำหรับเครื่องนะครับ สวยๆนะครับ พามาดูฝั่งท้ายเก็บสัมภาระนะครับมาพร้อมกับถาดวางรองเท้าสวยๆกว้างๆเลยนะครับ วางสัมภาระได้เยอะแน่นอนเนี่ยสวยๆนะครับผุเดิมโรงงานยังอยู่นะครับเนี่ยดูเม็ดอาร์คครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้ไม่มีชนหน้าเดิมหลังเดิมแน่นอนนะฮะนี่ฮะดูฝั่งนี้ครับ บอกเลยครับคันนี้สวยแน่นอนนะครับนะฮะการันตีเลย มาดูยางอะไหล่เดิมๆสวยๆเลยนะครับนี่ครับเหมือนไม่เคยใช้งานเลยนะครับ ใช้งานน้อยมากโฟมเดิมโรงงานยาแนวโรงงานนะครับ อยู่ครบแม่ลงแม่แรงมีครบนะครับนี่ท้ายสวยๆเลยนะครับ ใหม่มากๆ พามาดูการขับขี่ ไฟนะครับ ใช้ได้ปกติเลยแอร์เย็นมากนะครับนี่ครับเปิดเพลงให้ฟังครับเพลงจาก YouTube นะครับ ฟัง YouTube ได้ปกตินะครับ เกียร์เป็นเกียร์ขั้นบันไดสวยๆเลยนะครับนี้นะครับ ช่วงล่างไม่มีดังเลยเลี้ยวขวาสุดซ้ายสุดไม่ดังเลยนะครับนี่ฮะเลี้ยวขวาสุดนะฮะ นี่เลี้ยวซ้ายนะครับ ไม่มีดังเลยนะครับรถเคลื่อนที่ปกตินี่ฮะให้ดูเกียร์ครับ เกียร์ถอยหลังนะครับ ใส่ปุ๊บถอยเลย นะครับ ไม่มีรอนะฮะดูกระจกเลื่อนครับนี่ครับกระจกใช้งานได้ปกติเลย ฝั่งคนขับเป็นออโต้นะครับ ใช้งานได้ปกติเลย ผมแจ้งรายละเอียดคันนี้ให้ฟังนะครับ กับเจ้า โตโยต้า วีออส เครื่อง 1.5 นะครับ รถเป็นตัว J ปี 2011 ไมล์นะครับ เป็นไมล์แท้ๆ 250,000 โล เจ้าของเดิมนะฮะ ดูแลดีมาก ภายนอกผมตีให้เลย 95% บวกๆ แม็กยางนะครับ สวยๆ นะครับ ยางดอกแน่นๆ ใช้ได้ยาวๆเลย ติดสเกิร์ตรอบคันเดิมจากโรงงานนะครับ เครื่องนะครับ เกียร์ไม่มีร้อน ไม่มีไอ ไม่มีล้อรอบแน่นอนนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนครับ แอร์เย็นเพลงเพราะมาพร้อมกับจอ Android นะครับ ฟัง YouTube ได้สบายเลยนะครับเบาะไม่มีฉีกขาดแน่นอนนะครับคันนี้นะครับ ราคาพิเศษเลย เพียงแค่ 139,000 บาทรถอยู่ที่สมุทรปราการ เบอร์โทรติดต่อ 130797 นะครับผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนี้ ผมฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ ผมมีรถสวยๆมาให้ชมกันอีกแน่นอนนะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ